สวัสดีค่ะพี่กกวันนี้พี่ลูกเกมอยากจะอ่านมานาประจำวันในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม คือวันพฤหัสนะคะ ให้พี่กกฟังในหัวข้อ เดิน อย่าวิ่ง ในพระคำมีคาบทที่ หก ข้อ แปด ดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจไปกับพระเจ้าของเจ้า โอเคนะคะ เรื่องราวมีอยู่ว่าผมเห็นเธอต้อนรับยามอรุณ รุ่ง ยามอรุณรุ่งในในทุกวัน เธอเป็นนักเดินทางเดินที่เร็วที่อยู่แถวบ้านเรา ขณะที่ผมขับรถไปส่งลูกๆ ก็เห็นเธอที่ไหลทาง โดยสวมหูฟังขนาดใหญ่และถุงเท้าสีสดสูงถึงเข่า เธอเดินแกว่งแขนสลับข้างกับขา โดยที่เท้าข้างหนึ่งติดกับพื้นเสมอ กีฬานี้ต่างจากการวิ่งหรือการวิ่งเหยาะๆ การเดินเร็วต้องใช้ความตั้งใจเพื่อกำจัดความต้องการออกวิ่งตามธรรมชาติของร่างกาย แม้จะดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มันต้องใช้พลังงาน สมาธิ และกำลังมากกว่าการวิ่งหรือการวิ่งแบบเหยาะๆ แต่อยู่ในภายใต้การควบคุม กุญแจสำคัญ กุญแจสำคัญคือ กำลังที่อยู่ภายใต้การควบคุม ความถ่อมใจตามพระคัมภีร์ก็เช่นก็เป็นเช่นเดียวกับการเดินเร็วที่มักถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอ ความจริงคือไม่ใช่เช่นนั้น ความถ่อมใจไม่ใช่ไม่ได้ลดทอนพละกำลังหรือว่าความสามารถของเรา แต่คือการยอมรับ การยอมให้ถูกควบคุมเหมือนกับที่แขนขาและเท้าถูกกำหนดหรือชี้นำโดยความคิดและการเอ่อความคิดของนักเดินเร็วยามเช้า ถ้อยคำของมีคาที่ให้ดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจ นั้นเรียกให้เราควบคุมความต้องการที่จะนำหน้าพระเจ้า ท่านบอกให้กระทำความยุติธรรมและรักสัจจะกรุณา และนั่นอาจทำให้เราปรารถนาอยากจะทำอะไรบางอย่างและทำอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็เข้าใจได้ เพราะความยุติธรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละวันในโลกนี้ช่างมากมายนัก แต่เราต้องให้พระเจ้าทรงควบคุมและนำทางเรา เป้าหมายของเราคือการได้เห็นน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในอย่างรุ่งอรุณแห่งแผ่นดินของพระองค์บนโลก คำถามเพื่อคิดใคร่ครวญนะคะ คุณวิ่งนำพระเจ้าในสถานการณ์ใดบ้าง คุณมักจะมองว่าความถ่อมใจเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนเพราะอะไร มาให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ โอ้โห น่าสนใจมาก พระเจ้าค่ะ การดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจไปกับพระองค์นั้นไม่ง่ายเสมอไป ขอทรงฝึกให้ย่างเท้าของข้าพระองค์สอดคล้องกับพระองค์และน้ำพระทัยของพระองค์ เอเมน สวัสดีค่ะ